ฉันก็คิดว่าคุณกำลังลงโทษเด็กสองคนนั้นอยู่ซะอีก
ตอนแรกผมว่าจะลงโทษอยู่หรอกนะแต่เห็นหน้าเย็นมาสักขนาดเนี้ย ผมเลยยกโทษให้สักครั้งอ่ะ
เดี๋ยวฉันทำแผลให้นะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ฉันก็เจ็บนะ ทำให้บ้างดิ โอ้ย ไอ้โก้ โอ้ย
ลูกแม่ เป็นลูกผู้ชายอ่ะต้องไม่ร้องไห้ง่ายๆนะลูก
ก็ผมเจ็บไหมครับ
เจ็บก็ต้องอดทนนะถ้าเราอ่อนแอขี้แยแบบนี้ต่อไปจะปกป้องคนที่เรารักได้ยังไงล่ะจ๊ะ
ครับผมจะไม่ร้องไห้อีก ผมจะเข้มแข็งเพื่อปกป้องคุณแม่ไงครับ
เก่งมากจ้ะลูกแม่
เฮ้ยดูลูกสาวที่ไหนอยู่ไอ้โก้
ไอ้ภูมิเอาคืนมาเลย
ห่วงขนาดนี้กิ๊กแกแน่ๆเลยใช่ไหม
เอ้ยเอาคืนมา
รูปนั้น
ไม่เกี่ยวแกซะหน่อย
อะไรกันอะไรกันฮะ ได้เวลานอนแล้วไม่รู้จักหลับจากนอนกันใช่ไหม หรือว่าอยากจะออกกำลังกายกัน ฮะ ถ้ามีใครลุกขึ้นมาอีกแล้วก็ ฉันจะให้ออกไปวิ่งรอบสนามสัก15 รอบอ่ะจะดีไหมดีไหม
ไอ้พวกแกเป็นใครวะฉันก็เป็นคนที่ไม่ชอบเห็นผู้หญิงถูกรังแกไง
วันนี้เกิดเรื่องแย่ๆยังนั่งยิ้มอยู่ได้นะเราเนี่ยนะฮะ
ก็ไม่ได้แย่อะไรนี่จ้ะลุง วันนี้มีคนช่วยข้าเมาด้วยนะ
<laughs> ลุงว่านะ เราอย่าไปขายของที่นั่นอีกเลยนะเพราะว่ามันอาจจะย้อนกลับมาเล่นงานเราอีกก็ได้
หนูไม่กลัวหรอกจ้ะลุง
<laughs> ไม่กลัวเพราะว่าคิดว่าคงจะมีคนมาช่วยเราตลอดใช่ไหมแน่คราวนี้โชคดีแต่คราวหน้านะอาจจะไม่โชคดีอย่างนี้ตลอดก็ได้นะ
หนูรู้จ้ะลุง ทีหลังหนูจะระวังมากกว่านี้นะ
<laughs>
นี่ฉันให้พวกแกไปจัดการแม่ค้าขายขนมที่สถานวิวัฒน์อะแต่พวกแกดันไปมีเรื่องกับครูกับนักเรียนซะได้ดีนะเขาไม่สงสัยมาถึงฉันด้วยอะ
แล้วเจ๊จะให้พวกผมทำยังไงล่ะครับครูกับนักเรียนที่นั่นร้ายกาจขนาด
คืนพวกเราไปก่อกวนนะเขามาอีกพวกมันต้องออกมาช่วยกันแน่ๆ
อ๋อ ตกลงทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมดีแล้วฉันจะให้เสียตัดเงินเดือนพวกแก
แต่เจ๊
นี่ไม่ต้องมาพูดมากเลยนะหรือว่าจะให้ไล่ออกเลือกเอา นี่ไปเลยนะไปเลยใส่หัวไปเลยจะไปไหนก็ไปฉันจัดการฉันเอง
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอะไรกันจ้าที่รักจ๋าฮะโมโหเสียอารมณ์เสียแล้วนักหนาเนี่ยฮะ
ก็อารมณ์เสียกับคนของเราสิเสียสั่งอะไรไม่ได้ดั่งใจสักอย่างเลยต้องมานั่งอารมณ์เสียแบบนี้ เอา
สั่งไม่ได้เลย
เอา แล้วที่อารมณ์ดีแบบนี้เรื่องซื้อที่ดินคืบหน้าไปมากแล้วสิ
โอ้ยไม่เท่าไหร่เพียงแต่ได้โฉนดมาตั้งหลายใบเนี่ย
เสียเก่ง อย่างนี้โครงการของเราก็ใกล้สำเร็จแล้วสิเสีย
อ่ะแน่นอนนี่รู้ไหม สุดที่รักจ๋าพอชาวบ้านก็เห็นโครงการตลาดใหม่ปุ๊บเห็นปุ๊บติดใจปั๊บรีบมาขายที่กันเป็นว่าเล่นเลย <laughs> แบบนี้นะถ้าคืนเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็รับรองว่าเราสองคน
รวยแล้วก็รวย
<laughs>
เสียนี่ยากจริงๆ
ระวังนะ
ทำไมต้องตัดกิ่งไม้พวกนั้นออกด้วยล่ะคะครู
พวกนี้มันไม่ใช่กิ่งไม้หรอกจ้ะมันเป็นกาฝากน่ะ ดูเผินๆแบบนี้มันอาจจะดูสวยดีนะ แต่ถ้าเกิดเราทิ้งไว้นานๆเนี่ย รากของมันอ่ะจะชอนชัยเข้าไปดูดซับน้ำเลี้ยงของต้นไม้จนต้นไม้เนี่ยแห้งตายเลยอะจ้ะ
จริงเหรอครับครู ผมว่ามันก็สวยดีออก ทำไมครูต้องเอามันออกด้วยครับ
ของสวยงามอ่ะไม่จำเป็นต้องดีเสมอไปหรอกนะจ๊ะ บางทีอ่ะมันอาจจะเป็นภาพลวงตาเราก็ได้ซึ่งตัวมันเองอ่ะอาจจะเป็นภัยร้ายก็ได้นะ
แต่ยังไงอ่ะหนูก็แยกต้นไม้ธรรมดากับกาฝากไม่ออกหรอกค่ะ
ถ้าเห็นแต่ต้นไม้ในสถานวิวัฒน์อ่ะ อาจจะทำให้แยกแยะได้ยาก พวกเราน่าจะลองออกไปดูต้นไม้ข้างนอกบ้างนะจ๊ะ น่าจะดีเนอะ
ออกไปข้างนอกสถานวิวัฒน์
ไม่ได้นะคะดิฉันไม่เห็นด้วยครูน้ำคนเดียวอ่ะจะพาเด็กๆออกไปนอกโรงเรียนโดยเฉพาะเด็กนักเรียนกลุ่มนายภูมิหรือนายโกศินทร์ดิฉันยิ่งไม่เห็นด้วยใหญ่เลยค่ะ
แค่ออกไปทำกิจกรรมการเรียนน่ะไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ อีกอย่างเด็กๆจะได้ลดความเครียดในการอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ
ข้อนี้นะผมเห็นด้วย
ถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาใครจะรับผิดชอบคะ
ดิฉันรับผิดชอบเองค่ะ
โอเค งั้นผมเห็นด้วยกับคุณกันแล้วกันคุณน้ำ
ขอบคุณค่ะงั้นดิฉันขอไปเตรียมตัวก่อนนะคะ
จ้ะ
แต่
ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้ว ผมเห็นด้วยกับครูน้ำไปแล้ว
รถยังไม่ไหม้หรอครับครู
ใจเย็นๆสิจ๊ะ
จะได้ออกไปสูดอากาศข้างนอกรู้สึกกระปี้กระเป๋าจริงๆ
ไอ้ภูมิพูดเข้าหูก็วันนี้เหรอวะ
ว่าแต่แล้ววันนี้เราจะไปซิ่งกันที่ไหนดีล่ะลูกพี่
นี่เขาให้ไปเรียนนอกสถานที่นะไม่ได้ไปเที่ยวไปซิ่งซ่างที่ไหนกันฮะ ดูสิคะครูใหญ่ ยังไม่ทันไรเลย ดิฉันว่าเปลี่ยนใจยังทันนะคะเนี่ย
หยุดหยุดหยุดก่อนพวกเรา ใจเย็นๆน่ะยังไงครูก็พาไปแน่
จะไหวเหรอคะ
ผมว่าครูน้ำเอาเด็กพวกนี้อยู่นะครับ
แต่ดิฉันว่าเอาครูไตรคุณไปด้วยอีกคนดีกว่านะคะ
วันนี้จะได้ไปไหมเนี่ย
ใช่ใช่รอนานแล้วเนี่ยฮะยังไงเนี่ย
พวกเราอยากไปนะคะครู
อ้าวรถมาแล้ว ครูน้ำพาเด็กขึ้นรถเลย
ค่ะ
เฮ้ย
เบาๆจ้ะเบาๆ
เฮ้ยเขาเมา
ร่วมใจเขาเหรอ
ลุง
สวัสดีครับขอบใจทุกคนนะครับ
สนับสนุนโดยโซฟีหลับสนิทตลอดคืน
เห็นใครๆก็บ่นเกินอะไรทุกคนไทยที่เคยรักกันก็บึงก็ตึงไม่เข้าใจ รอยยิ้มที่ว่าเคยงดงาม แต่ก็เหมือนจะจางที่ลบเลือนไป ฉันก็คือคนหนึ่งที่ได้เกิดเป็นคนไทยความรักที่มีก็ยังคงเต็มในหัวใจ จิตใจคนเปลี่ยนไปทุกวัน แต่ใจฉันมันยังไม่เปลี่ยนไปไหน ยังไงก็ช่างฉันคอยจำเอาไว้ จะนานเท่าไร จะรักกัน